ครับช่วงนี้ก็ ฝนก็ตกโปรยๆนะครับ บางก็ นั่งเล่นๆนะครับไม่ร้อน <laughs> แต่ไม่รู้ปลาจะเข้าหรือเปล่านะครับวันนี้ แล้วก็อุปกรณ์นะครับที่น้าบังเอ่อเอามาเล่นเสริมนะครับวันนี้เก้าอี้นะครับ น้าบังทำกับถัง นะครับถังกับถังพลาสติก ก็น้าบังก็ น้าบังก็ดูจากเพื่อนที่ใน YouTube นะครับเพื่อนๆเขาทำดูจากของนบีนะครับนบี ดูนะครับถังแล้วก็เจาะรูนะครับ เจาะรู เอ่อ ท่อนะครับขนาดท่อสี่หุ่นนี้ยังเล็กไปนะครับต้องเอาท่อหกหุ่น เพราะว่ามันจะได้ช่วงใหญ่สักนิดนะ นะครับช่วงจะได้ใหญ่สักนิดเวลาเจาะรูนี่จะง่ายกว่าส่วนอันนี้นะบางเอาสี่หุ่นมานี่เวลาเจาะนะครับมันจะ แคบสักนิดนะมันไปติดกับด้านล่าง เวลาใส่ค่อนข้างลำบากเปลี่ยนเป็นขนาดหกขุนนะครับตรงนี้ถ้าถ้าจะใช้มันจะโอเคกว่านะครับ ดูนะครับดูห่างๆนี่คือถังสีนะครับ ถังขนาดใหญ่ นะครับมาดูในระยะห่างสักนิดนะครับ เป็นถังสีขนาดใหญ่นะครับเจาะรู แล้วก็เสียบคันลงไปนะครับ เสียบคันลงไป นี่นะครับก็ ปลายคัน เมื่อกี้ก็ตอนน้าบัง เดินเข้ามานะครับมันมีตัวปรับระระดับอยู่ตรงนี้นะครับเป็นน็อตอีกตัวหนึ่งน้าบังทำตกน้ำลงไปเมื่อกี้นะครับที่ตรงนั้น ก็เลยเอาไม้เสียบ ไม้เสียบไว้ โอเคนะครับถ้าเพื่อนๆจะนำไปใช้นะครับ ก็ลองนำไปใช้ดู ก็ใช้ดีนะครับ ต้นทุนน้อย นั่งสบายนะครับ